น้อง มายด์ โฟร์ อีฟ เก่งมาก ๆ พี่ โอ้โห นี่เขาจะไปแพลตฟอร์ม NETFLIX กันนะ
ยังไงอะไปเล่นเป็นอะไรนางเอกแน่นอนเลยใช่ไหม
เอาแน่นอนระดับน้องครับผมก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ปังมาก ๆ ของน้อง มายด์ โฟร์ อีฟ ของเรา ล่าสุดกำลังมีผลงานกับ NETFLIX ครั้งแรกนะครับ ถือว่าสมการรอคอยอย่างแน่นอน ก็นี่แหละฮะเขาบอกว่าไปเจอมาเรื่อง NETFLIX ก็เรื่องหนึ่งนะ แล้วนี่คอนเสิร์ตใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นวันเสาร์นะฮะ โฟร์ อีฟ Concert Now or Never Live at Impact Arena ยุ่งขนาดนี้วุ่นขนาดนี้ตื่นเต้นไหมครับเนี่ยถามน้องมายเลยครับ
เชิญครับ
เอ้ยตื่นเต้นมากเพราะว่าช่วงที่แบบในวงรู้แรกๆก็แบบเออตื่นเต้นเหมือนกันก็ support กันตลอด ว้าวว้าววันก่อนเขาเพิ่งแบบปล่อยตัวที่มันเป็น teaser หรอ spoiler something ของ NETFLIX ค่ะ ที่แบบเป็น next on NETFLIX Thailand ใช่ไหมแล้วก็มีหน้าเรามาวีหนึ่งทุกคนแบบเจ๊ทำไมสวยอะอะไรอย่างเงี้ยทั้งผู้กำกับเองหรือว่าพี่ๆนักแสดงทุกๆท่านแบบที่เราได้ร่วมงานด้วยอะคือเขาแบบ สุดๆอ่ะ เออ ใช่ ตัวจึ้งหมดเลย เป็นคนชอบอะไรแบบ challenge อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราผ่านมันไปได้ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะ อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเต็มที่มากๆเลยค่ะ จึ้งแน่นอนค่ะ For I รอดูได้เลย คอนเสิร์ตค่ะ โฟร์ อีฟ คอนเสิร์ต Now or Never ค่ะ ที่จะเล่นที่ Impact Arena เมืองทองธานี วันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เลยแบบห่างหายกันไปหน่อยจากแบบว่าโซเชียลโซเชียลงานใดๆ เพราะว่าเราแบบใช่เราซ้อมกันแบบ หลังจะหักแล้วค่ะทุกคน ก็เลยแบบว่าห่างหายกันไปช่วงนึงนะคะ แต่ว่าเราจะกลับมาเจอกันแน่นอนในคอนเสิร์ตที่พวกเราเต็มที่ที่สุดอยากให้ทุกคนมีความสุขกับคอนเสิร์ตพวกเรา
คำว่าห่างหายหมายถึงว่าจะช่วงช่วงนี้ไม่มีคอนเสิร์ต
อ่า
เวลาไปเล่นตามงานอีเวนต์ต่างๆคอนเสิร์ตต่างๆจะไม่มีเพราะว่าเตรียมตัวคอนเสิร์ตใหญ่เสาร์นี้แล้วไงพี่อาร์มเพราะฉะนั้นแล้วเก็บแรงส่วนใครมีบัตรก็เก็บบัตรไว้ดีมีการลักเล็กขโมยน้อยแน่นอนเพราะว่าบัตรไม่มีแล้วโซเอาตั้งแต่โอ้โหชั่วโมงแรกเออ
ใช่ครับ แรกๆ เออ เร็วมากนะฮะ โหอิจฉา
อืม
For Eye ที่แบบว่าจองบัตรทันมากๆเลย เอ้า ลองไปเดินดูแถวๆรอบๆอีกอีกรอบหนึ่งเลยพี่นะเผื่อนะ
ใช่
นะฮะว่ายังไงนะ
อืม
เต็มที่แน่นอนนะครับ ส่งกำลังใจแบบรัวๆเลยครับ
ค่ะ